สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้อยไร่
ร้อยไร่
โคราชนครราชสีมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ดอกทานตะวัน
ดอก ดอกดอกทอง
ดอกดอก แล้วนี้ก็จะเป็นข้างๆก็จะเป็น ดอกคอสมอส แล้วก็ตรงโน้นก็ ดอกอะไรคอสมอสคือกันบ่คนละสีนี่สีเหลืองโซนนู้นสีชมพู อมม่วงแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพากันเดินชมนะคะว่า สวยงามขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ เป็นไงดอกทานตะวัน ทานตะวันที่นี่ก็กำลังจะแบบกำลังสวยเลยค่ะเพราะว่ามันยังไม่ดำเนาะมันยังไม่เหี่ยวเนาะ สู้แดดมากแม่โดยเฉพาะหน้าเรา
ตายค่ะดูดิหน้าเรากับดอกไม้อันไหนใหญ่กว่ากัน
ก็หน้าพี่เจเจเหมือนเดิมแหละ <laughs> หน้าใครจะใหญ่เท่าหน้าพี่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน ไปไปถ่ายรูปกันดีกว่าตามมาเลยค่ะ สำหรับบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกคอสมอสสีเหลืองนะคะก็จะมีสีเหลืองเข้มแล้วก็สีเหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีพี่ผึ้งของเรานะคะแล้วก็มี สัตว์นะคะนี่ค่ะพี่ผึ้งของเรามาแล้วพี่ผึ้งของเราก็จะตอมดอกไม้นะคะ ตอมทั้งดอกทานตะวันแล้วก็ดอกคอสมอสนะคะแต่ พี่ผึ้งไม่ทำอะไรเรานะคะ สำหรับฝั่งทางโน้นนะคะก็จะเป็นดอกคอสมอสสี ม่วงสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ ทางโน้นก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันค่ะ กับบริเวณตรงข้ามนี้ก็จะเป็นทุ่งทานตะวันนะคะ ตอนนี้ดอกทานตะวันของเรากำลังบานได้ที่เลยค่ะก็สวยงามนะคะมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะใหญ่กว่าหน้าพี่เจเจอีกค่ะ ว่างๆก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะคะ ถามว่าร้อนไหมไม่ค่ะ
ไม่เหลือค่ะ ไม่หมดแล้ว
ไม่แล้วเนี่ยหน้าเราเนี่ย
โอ้ยใจสู้มากค่ะใจสู้
แต่ว่าก็สวยนะคะตอนนี้กำลังสวยเลยดอกทานตะวันกับไอ้ดอกคอสมอส
มากคือแบบบรรยากาศดีมากเข้าฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนอกจากค่าน้ำมันรถ
แนะนำ แนะนำจริงๆ
กับค่าน้ำ
แบบ แต่แนะนำให้เตรียมลมเตรียมร่มเตรียมยาดมมาด้วย
<laughs> ยาลมยาอมยามองอะไรว่ากันว่ากันไป
<laughs> จริงๆร้อนมากแต่ว่าทนค่ะเพื่อรูปที่สวยงาม
เดี๋ยวจะพาไปชมที่อื่นค่ะ รดน้ำเขารดน้ำ
เดินเดินอย่างระมัดระวัง
กรุณาเดินอย่างระมัดระวังดูของมันดีๆก็ไปตกตมเนาะดู
ดู เออ
เดินยังไงให้ตกตม อย่าบ่นอย่าบ่น
ทางไหนล่ะ
<laughs> หาทางออกให้เจอ ที่สุดแล้ว ตกตมไหมเนี่ยเรา คนอื่นเขายังไม่เห็นตกเลย คนสวยตกตม ว้ายไม่ได้
นะต้องมีวิจารณญาณในการเดิน
ฉันจะเดินไปยัง พี่เจจะลองไปนะ เขามานะ
โอ๊ยทำไมได้อ่ะ
นี่ แสดงว่าพี่เจไม่อ้วน
อ๋อ รูปเราวอบเลย สีมันเหมาะกับชุดฉันมากเลยอ่ะ ยืนเป็นนางเอกแบบ
ตกตมจนได้ครับพิมพ์ หนูแป้งทำอะไรคะ สวยไหม <laughs> ดอกไม้อะไรจะสู้เราเนาะ นี่ดอกคอสมอสสีม่วง สีชมพู แล้วก็สีขาวค่ะ ตรงนี้ก็จะมีแต่ดอกสวยๆเหมือนกันนะคะแอบมีดอกเหี่ยวอยู่นิดนึง พี่ผึ้งมาอีกแล้ว พี่ผึ้งของเราอยู่รอบๆจริงๆเลย แสดงว่าดอกไม้ที่นี่กำลังเบ่งบาน เวลาเดินชมก็ระวังระวังกันด้วยนะคะ เพราะเวลาเขารดน้ำมันก็จะแฉะๆเนาะ มันก็จะลื่นแล้วก็ มีขี้โคลนนิดนึงค่ะ ร้อนมากแม่ แต่ว่าก็สวยนะ ดอกไม้สวยเลย สู้ๆค่ะ การตากแดด เพื่อจะได้รูปที่สวยงาม <laughs> คำจะหัว ขี้ต้มอีกแล้วครับ ขออนุญาตไปตกตมแป๊บ
เดินมาดีๆแล้วเมื่อกี้ น้องแพ้
แบะมาลองงี้ไหม แพะ ลองแบะแบะนะ
เออน้องแพ้
น้องแพะน่ารัก ดูสภาพของเราสองคนนะคะ เหงื่อก็จะออกนิดหน่อยหน้ามันมากแม่
โอ้โหเย็นมากแม่
มีแป้งตัวไหนเข้าบ้าง เวลาถ่ายรูปกลางแดดแล้วหน้าไม่มัน
ต้องหา
สปอนเซอร์
ตอนเจอต้องเข้าทักมา
<laughs> มาหิวนมแล้วค่ะ หิวนมแล้ว เหงื่อตก ไปหาที่นั่งพักก่อน
แป้งเอากระดาษไปทำหนึ่ง
ซับแป้งไปเลยค่ะ
แป้งมันเนี่ยเออแป้งมันจริงๆแป้งมัน
<laughs> กินไอติมกันค่ะ แท่งละสิบสองบาท แดดบดแล้ว แดดบดภาษา <laughs> เขาเรียกอะไรคือภาษาไทย แดดลดเหรอ ตกรอบ หวานดีชื่นใจ อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรเอ่ย
ไหนจะไปลง TikTok ทั้งลืม นะ วางไว้ตรงนี้แป๊บ
เป็น feeling ที่ดีมากเลยอ่ะ กินไอติมกลางกลางทุ่งดอกไม้
ดีมาก
<laughs>
อร่อย
แล้วไม่ร้อนนะ ตอนเนี้ย ไม่มีแดดเลย
กี่โมงแล้วไง
แซ่บ <laughs>
มาก อืม ทำใส่ชุดเหมือนมากับแก๊งเด็กน้อยมันเลยอะ
เออ
เลย
โทนเดียวกันเลยอะ
<laughs> หันไปดิหันกล้องไปด้วย
สังเกตนะเพื่อนๆ เห็นไหมข้างหลัง อ่ะ เห็นเด็กๆไหม
ลูกกันลูกกัน
โทนเดียวกันกับป๋องแป้งเลยอะ
เรามาแก๊งเดียวกัน
โฟกัสที่แป้ง
ชุดเดียวกันเลยจ้า
อยู่กลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ ดอกคอสมอสสี ม่วง สีชมพู สีขาวผสมกัน คนกับดอกไม้อันไหนสวยกว่ากันคะ ห้ามตอบนะว่าดอกไม้ต้องตอบว่าคน หอมเหมือนกันนะเนี่ย
ที่เดิมที่เดิม ไอเขา
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบทริปกันแค่นี้นะ
บ๊ายบา
แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ
ย
บ๊ายบาย อันนี้เขาเรียกลูกอะไรเนี่ยบักกะตนยักษ์วะ